ซื้อซื้อถุงมา
ทางนี้มาทางนี้
ไปไหมไปไหมหนูจะไปดูไหม กัด ไปดูคุณยายเก็บผักกาดขาว
เพราะท่านในห่ออีแมนแต่ว่าคนก็อยากมัน
คนก็อยาก เอา กินดิบๆมันขึ้นยายดาว่าเสียเอาใหายอยู่ก็เลยบอกว่าว่ามื้ออื่นสิไปเอาน้ำมัน แม่เพิ่นดอกสนอกว่า
มันตัดเนี่ยสองอันเนาะมันขึ้น เอาไปหลายๆหัวเป็นหยังเอาเดียวนึงดอกค่ะ
กินบ่ทันติ
ไปเจ้าของคนนึงเมื่อวานเสียเอาไปจะกิน
บ่ไปท้ายน้ำถึงน้ำ
ถ่ายมาแล้ว <laughs> อ้อมซาอ้อมน้องหมดแล้วนี่
ไปทายมาแล้วเรียบร้อย
โอ้ยคือว่าเปิดสปริงเกอร์คือจังเปิด คือจังหดเอา
เปิดนี่ก็เบิ่มด้วยแล้วนี่สปริงเกอร์ก็ได้แต่ว่ามันบ่ทัวหมด อันนั้นน้ำไฮหน้า
โอ้เอานี้มาจากไฮหน้า
มักเที่ยง มักเที่ยง
อืมบัดนี้
อันนี้ใส่บ้านครบสปริงเกอร์ก็ได้ไม่ใช่
มาเบิ่งมัน
ไม่หมด แต่มันบ้านเนี่ยมันแต่มันแหนมันโอ้ย
ผู้หดน้ำให้ ผู้หดน้ำให้ ก็ดีแท้
นี่เดียวนี่ละ
มีทีเดียวนี่ละ <laughs> อืม หัวน้ำกับบ่ท่าน
อืม
ลูกค้าหลาย
เขาไปเก็บหมูว่าน ตัดหมูว่านมึงดิหมูก้อนน้ำแรง
อ๋อเริ่มตัดเมื่อวานจะแม่นี่อันผักกาดขาว
มันมันอยู่ข้างในมันบ่มีคนเห็น
เออ
ที่เขามาเห็นเขาก็อยากได้ละบัดนี้
ป้าคือมาปลูกหลายๆฮะ
อันนี้ก็ซื้อในยี่สิบบาท
ผักกาดขาวกับซื้อพันยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทหอดว่าปลูกเอา
สองแถวบักเงา
หอดว่าปลูกเอาเหมือซ้ำ
บ่ปลูกเอาหมดบ่กล้าเบิดซ้ำ
เสียเสียค่านานมันอยู่หัน
หนูขอสองหัวได้ไหม
เอาคนละสองหัว
อืม ของหนูไม่ต้องแกะออกเยอะ
ต้องเสียเยอะ
เหมือนกันเลยอ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปแกะอีกไง
ก็อันเอากระสันเสียขันมีพ่อจะเอาสามหัวให้แม่ยายบ้านหัวหนึ่ง <laughs> คือสิว่าเนาะคือบังคับพวกเธอเนาะเด้อ
ว้ายว่าได้ว่าเด้อ
<laughs> บังคับ
หายซะเลยแห่ง
บังคับให้มันห่อแหม
แต่ว่าบังคับให้มันห่อนี่บังคับไม่ดีเลยนี่
บังคับให้มันห่อ
ที่จะมาคุ้มมันเนี่ย
ไหนดูซิพี่แนนหยิบขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืมค่ะคุณแม่
ท่านแม่ปลูกอยู่ข้างข้างทางเนาะคนเขาเห็นเขาซื้อหลายอยู่เขาไปกินแมนแปะ
จะโสเปิดเพลงไว้ทำไมเนี่ย
คุณ
ทะ
โอ้ย
สุดยอดเลยอะ
คุณอะออร์แกนิกไหมพี่โส
ออร์แกนิกค่ะสดๆเลยไม่มีแมงด้วย
สดสดจากสวนนะคะ
แต่ว่าต้นใดหนอน
ค่ะ
กรอบๆค่ะ
ลงนี่ก็คักเด้อ
<laughs> กันนอนล่องกับจังแมนออร์แกนิกเด้
อืม
กับจังแมนปลอดสารตัวเนาะ
หนอนลงนี่มุนอุ้ยปุ้ยเลย
เปิดอะไรย่ายังไม่ได้เปิดอะไรเลย
ต้นใดมันออก
มันมันมักกินเนาะมันมันหวานเด้
ถ้าเปิดเพลงไว้อะ
กรอบหวาน
กรอบ
อืมมึงเนี่ยสะอ่อนให้เนาะ
หนูเอา
อืมตั้งทีละต้นไหนที่นอนลง
มันสิได้บ่แม่มันห่อบ่
จะเอาจักหัวหนูเอาสามหัว
เอาสี่สิเอา
จะเอาสี่บ่
ไว้ให้ให้ยายนำ
หนูเอาไว้ให้ยายมันหัวหนึ่ง
อืม
เอาลงเทปสอง
กัดมาถ่ายนี่หน่อย
อือผักห่อน้ำบ่ท่านพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาบังคับเพิ่นนี่นี่
เอาโทรศัพท์มา
เพราะว่าเฮา
ถ่าย
มันหากินยากที่สิว่าปลอดสารนั่น อยู่กรุงเทพคันยังสิส่วนมากเขาเขามาขายตลาดเฮาก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าใส่หยังมาแน่เนาะบำรุง
อันนี้ปุ๋ย
ส่วนสิได้มา
อัน
ธรรมชาติ
ขาย
นี้เรา
เลย
อันนี้ปุ๋ยคอกปุ๋ยธรรมชาติพุ่นขี้หมูเพิ่น
ปุ๋ย ปุ๋ยไอ้เคมีนิดหน่อยแล้วก็ปุ๋ยคอกเฮาเนี่ยขี้หมูล้วนๆขี้หมูก็ก่อนจะเอามาใส่เฮาก็ตากแดด
อืม ขี้หมู
เฮาก็ไปตากแดดเฮาก่อน
ตากแดด อืมอันฟังท่านี้เป็นกะหล่ำเนาะกะหล่ำบ่คันได้ห่อ กะหล่ำหัว
จักอันแล้ว
จักหัวแล้วนั่นทางสาม
สองสาม
สาม
เอาเอา
สี่ห้า
นับเอ้ยสี่
เราสามก็ได้
เอ้ย
ของพี่โซสามใช่ไหม
เอ้ยสี่เอ้ย
สามเราเปลี่ยนเป็นเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้ว
สิบหัว
เออ สิบหัวก็ดี
สิบหัวพ่อบ่เนาะเนาะเฝ้าห่อเดี๋ยวนี้วางสิ <laughs> บังคับบังคับ
แน่นแน่บ่แน่นแน่ก็เอา
หนูหนูหนูอยู่ดีๆอย่าอย่าเหยียบท่อลูกเดี๋ยวท่อแตกออกมาออกมาออกมาโฟกัส โฟกัสออกมานี่ลูกมาเดี๋ยวจะเหยียบท่อคุณยายแตก นั่นแหละ
เดินออกไปข้างนอกเลยลูก
อืม เดี๋ยวจะเหยียบท่อน้ำแตกนะ มาลุยสวนฟังท่านนี่เป็นบักทั่ว
ปลูก ปลูกพร้อมกันนี่กับกะหล่ำเนี่ยอันนี้มันห่อก่อนเนี่ยกะหล่ำมัน
กะหล่ำห่อสะ อ๋อ
กะหล่ำมันใช้เวลาโดนก็ผักกาดนี่
อืม
ผักกาดนี่บ่โดน โต พี่กายปลูกแมงบงลงคักหลาย
บ่ได้เลยติ
กินหน่อยๆเจอว่า
ได้ขายบ่แม่ปีไก่
นั่งบ่ต้องปลูกหรอก มันนอนลงคักโพดว่าซั่น มันทำไรของเฮาปีบ่ต้องปลูกหรอกนะ ที่นั่งมันผลมักอยู่แล้วผักอันนี้มันก็เลยเอา
อืม
ปลูกให้มันให้กับตามานำเนาะ
เดี๋ยวซอยกันหิวออกไป
โอ้ยซอยมันก็บ่เบิดแต่มันได้คนละสองหัวเอง
พี่น้องเอ้ยสวนผสมอีหลีเกษตรพอเพียง เบื่อจากงานออฟฟิศเบื่อจากงานโรงงานกะหันกลับขึ้นมาอยู่บ้านเฮา มาเฮ็ด เกษตร ผสมผสานได้กินได้ขาย
ใส่อะไร
ได้กินได้ขาย
มาสวนเกษตร
ได้ความสุข
เศษอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์
ศาสตร์
แม่อึ้งเพิ่นว่า
ดอกสลัด
สวนแม่อึ้งบ้านหนองแวงม่วง ตำบลกุโดนติแม่ตำบลกุโดนตินี่
โสถ่ายรูปแบบเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่โสส่งไลน์มานะ
แม่นบ่อยู่นี่ตำบลกุโดนแม่นบ่ ตำบลกุโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
โดน
อ้าวคุณเดินเป็นตำบลแล้วเหรอ
เป็นสี่ขา
เป็นตะโดนแล้ว
อืม
ว้า
เพิ่นสิปลูกอันนี้เราพ่อตั้งตา ผัก พวกนี้เมดเพิ่นก็สิเอาออกเอาปลูกอย่างอื่นแทน
เอาอันนี้ออกก็สิเอาหยังยังว่ามาลง
เสริมเสริมไปเรื่อยๆเพราะว่ามันสิเป็นพืชหมุนเวียนได้พืชอายุสั้น พืชอายุสั้น ผักกาดขาว หนีโควิดมาอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ลองดูดูลองชม
อืม นั่น ฟังข่าวโควิดเราใจ บ่ค่อยดีบ่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
ข้าวโพดลูก ต้นข้าวข้าวโพด
เออ
เอาแม่
ต่อเรา เราเขาสิล็อกเป็นพื้นที่อยู่
แม่นแล้วมันสิล็อกเป็นพื้นที่หั่นล่ะ
ต้นหนึ่งมันจะรู้เรื่องไหม
อืม สะออนผัก ดินก็ดีใส่ฝุ่นขี้หมูหลังจากนี้ฮอดนาเฮ็ดนาก็เฮ็ด
เขายังไม่ล็อกดาวน์ ว่าได้ไปไสเลยอยู่แตาสวนนั่นสิล่ะสะออนพืชผักเจ้าของ
สะออนพืชผักเจ้าของบ่ไปไสเลย
เพราะว่ามันหนามันมันหนาหนาวผักซุมนี้มันมันมันชอบอากาศเย็น
มานอนทงพร้อม
อากาศเย็นเย็นหนาวหนาวจังซี่มันสิชอบเลย
เฮาปลูกปลูกพืชตามฤดูเนาะ
เนี่ย คือพืชตามฤดูของเฮา
อืมเบิ่งในผักแหม อันอยู่เกาหลีเขาเจ้าก็หัวใหญ่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดกิมจิ อยู่บ้านเฮาก็ไปนึ่งใส่ปลาจิ้มแจ่วก็แซ่บ เบิ่งพนักงานหดผัก บ่ไปหาหนูติมื้อนี่ มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อวานได้บ่ บ่ได้ก็เลยบ่ไปปะเฮามาอันยามขี้ซ้อนเถอะเฮา นั่นแหมยามขี้ซ้อนงานนั่นแหม
ตัว ต้นใหญ่กว่านั้น
ไต่เขียดไต่ขี้ซ้อนตัวเนาะ เดี๋ยวคันบ่ได้ไปกรุงเทพนี้โควิดก็สิมายามขี้ซ้อนนี่ล่ะ
ต้นใหญ่กว่านั้นคะ
อืมมึงเนี่ย <laughs> อยู่กับผัก
ถูกๆนะต้นละสิบห้าบาทเอง
อยู่กับผักกับหญ้าบ่ต้องไปอยู่ทางอื่นอยู่กับพืชสวนครัวเฮานี่ล่ะ สำบายใจดี ต้นนี้มันก็สิบ่แม่นห่อ แม่ อยู่ไสมีด ปาดเอาโลดพะนะ เอายังปาด
นี่นะต้นไหน
นี่สะออนหัวนี่สะออนหัวนี่
แม่งนอนมันลงแม่นบ่มัน
พี่น้องเอ้ยสะออนสะออน
ถ้ามันได้ลง
ก็เอามีดมาปาด
ถ้ามันได้ลงอันใดนี่มันสิอยู่
นี่
หมดเลยใส่อันใดอันนี้ติ
แม่นบ่ แม่นบ่ ได้บ่นั่น
ได้
แม่นแล้วพอดีเลย นั่นหัวนี่ใหญ่
ข้าวโพดน่ะรู้จักป่ะข้าวโพด
นี่แหละต้นมันน่ะลูกเอ๋ย
นั่นแหละต้นลูก
<laughs>
ไม่เคยเห็นต้นเคยเห็นแต่ฝัก
ไป ได้แล้วบาทที่นี่
มันยังได้เป็นที่ได้เป็นฝักเลยอีหนู
ครบแล้วบาทนี้ สวยงาม